พี่คิดว่าแบบหนังนี้พยายามจะสื่ออะไรให้กับคนดูอะครับ
อืมสื่ออะไร
หนังเรื่องนี้จะบอกอะไรบ้าง
อืม สวัสดีครับ ผมโจนะครับ กฤษณะ มุทสนธิครับ รับบทเป็นโอ๊ตครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอนุสรณ์ สร้อยเสงี่ยมครับ อามครับ รับบทเป็นผู้กำกับครับ <laughs> ทำหน้าที่ผู้กำกับครับ
โอ๊ตก็ภาคในภาคนี้นะครับ โอ๊ตก็คือมาตามแก้อะไรบางอย่างที่เขาคาใจนะครับ ตั้งแต่ในช่วงภาคแรกนะครับ เขาเหมือนตามมาหาแบบอะไรพูดไม่ถูกแล้วอะ ครับ
มาตามหาความเป็นตัวตนเออ
เนาะเหมือนมาตามหาความเป็นตัวตนของเขาเองอะครับ เหมือนแบบคือคือเหมือนในช่วงที่เขาแบบห่างหายกันไปอะ
อืม
เนาะเหมือนเขารู้ตัวเองอะเขาเลยก็แบบเหมือนมาตามหาความรักของเขาที่ความรักจริงๆของเขาอะครับ
ซึ่งจริงๆตัวละครโอ๊ตมันเป็นตัวละครที่เหมือนกับว่า
อืม
มัน suffer มาตั้งแต่เกิดเลยเนาะ ตั้งแต่เด็กจนโตเลยจนมาเจอแบบคนที่ไว้ใจจริงๆเลย
อืม
โอ้เยอะ
เยอะ
ทะเลาะกันไป
ใช่น้อยน้อยใจน้อยใจอาร์มชอบให้ว่ายน้ำอาร์มชอบให้ลงน้ำ
เออ คือโจ๊กก็ต้องบอกก่อนว่าโจ๊กเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่ได้เลยไม่เป็นเลย
เออ
แล้วคือในในซีนน่ะนางต้องเล่นน้ำเป็นคนว่ายน้ำเก่งสอนเต้ยว่ายน้ำใช่ไหมแต่อีเต้ยว่ายเก่งมากแต่อีนี่คือว่ายไม่เป็นเลยแต่ต้องทำเป็นคนแบบเล่นว่ายน้ำได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ แค่แค่นั้นแหละทั้งเรื่องอะ
ใช่แล้วนางก็จะแบบว่าจะให้ลงน้ำจะให้ลงน้ำ
เครียด กลัวแค่แค่แค่ว่ายน้ำแหละครับ
แล้วจะนอยจะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอออันอื่นไม่ไม่ไม่ค่อย
แล้วเราก็แบบนอยว่าอีไอเอ้ยโจ๊กมึงเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แค่นั้นแหละ
น้ำตื้นจะตายอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเดียว
อืม
อืมสื่ออะไร
เราว่าเราจะสื่อการยอมรับมากกว่าการยอมรับตัวตนการให้อภัยการการว่าแบบมันไม่เป็นไรนะถ้าชีวิตเราทำผิดพลาดหรือว่าเราเผลอทำอะไรที่มันผิดต่อคุณธรรมสังคมหรือเราอะไรอย่างเงี้ยมันเรียนรู้ที่จะ
อืม
let it go เรียนรู้ที่จะปล่อยไป
อืม
เรียนได้หนังเรื่องนี้จะบอกอะไรบ้าง
อืม
เราบอกโจ๊กเสมอว่าหนังเราไม่ใช่หนังเกย์หนังอะไรนะมันคือหนังรัก
เออมัน เออมันดูรู้สึกไปว่ามันมันมันไม่ใช่เป็นแบบหนังที่จะมองว่าเป็นหนังเกย์อย่างเดียวนะ
อืม
มันดูว่าเหมือนคนเขารักกันแค่เท่านั้นเอง
แล้วถ้าสมมุติว่าตัวละครโอ๊ตนะครับเป็นคนจริงๆที่ไม่ได้อยู่ในหนังเนี่ยแล้วเหมือนกับเขาเป็นเพื่อนเราอย่างเงี้ยพี่จะมีคำแนะนำให้กับโอ๊ตยังไงครับที่เขาแบบเจอเรื่องอย่างเงี้ยสมมติเขามาปรึกษาอย่างเงี้ยครับ
อืม ปรึกษาเราก็ได้แค่คำปรึกษาสุดท้ายมันก็ก็ต้องทำตามความรู้สึกเขาครับว่าเขาทำยังไงแล้วมีความสุขเขาก็ต้องทำแบบนั้นแหละ เนาะก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะเนาะก็ก็
อืม เอาแล้วเมียเขาล่ะ
ก็เมียเขาก็เราก็ต้องบอกไงเข้าใจไงสุดท้ายเมียก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วยอมรับในที่เราเป็นนะไม่งั้นมันอยู่ไปมันก็ มันก็น่าจะทุกข์กันไปเรื่อยๆเนาะก็ยอมทุกข์สักทีหนึ่งที่เหลือมันก็แบบมีความสุขอะไรประมาณนี้แหละ
อืม ใช่ เจ็บครั้งเดียว
อืมดีกว่าเจ็บบ่อยๆครับ
อืมแล้วถ้าเป็นพี่อาร์มอะจะบอกอะไรกับโอ๊ต
ก็บอกโอ๊ตว่าเป็นตัวของตัวเองซะ
แล้วถ้าเป็นเต้ยมาขอคำปรึกษาครับ
ถ้าเต้ยขอคำปรึกษา ก็บอกเต้ยว่า
อืม
แย่งมาให้ได้นะ <laughs> หรือว่าหรือว่าจะบอกเต้ยประมาณว่าเต้ยแกแกลอง step out ดูไหมเขาอาจจะ ดูให้ดีก่อนอะไรเงี้ยว่าเขาเป็นคนยังไง
อืม ก็ถ้าเขาโอเคในสิ่งที่เขาทำอยู่ก็ก็ต้องทนอ่ะ เหมือนถ้าเกิดเขาก็ไม่รู้จะปรึกษาไงก็ถ้าใจเขามันต้องการแบบมันรักคนนี้ไปแล้วอ่ะ มันก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าตอนนี้อีกคนหนึ่งเขาแบบอยู่ในสถานะอะไรอ่ะ เหมือนมันก็ต้องแลกกันความสุขกับความทุกข์แหละ
อืม
เนาะ
ก็ก็อยากขอโทษในหลายๆอย่างที่ที่ทำให้น้อยใจหรือว่า
อืม อืม
ที่เหวี่ยงไปเยอะเนาะ
อืมไม่เป็นไรหรอก
เออเหวี่ยงเยอะมากเลยอะ <laughs> แล้วก็โจ๊กถ่ายทอด โอ๊ตมาได้สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เราเคยมาคือเป็นนักแสดงที่ ที่ทำการบ้านแล้วก็ ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ตรงตามที่เราต้องการเราเห็นพัฒนาตัวละครเลยตั้งแต่ภาคหนึ่งมาเราดูภาคหนึ่งภาคสองยิ่งมาดูพร้อมกันเราจะเห็นว่าโจ๊กแม่งสามารถเป็นโอ๊ตได้ สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องขอบคุณตรงนี้
ครับก็ไม่เป็นไรก็ขอโทษแล้วก็ขอบคุณกับทุกๆอย่างแค่นั้นอะไรที่ผ่านมาก็ผ่านไปแค่นั้นผมเป็นคนไม่ยึดอดีตอยู่แล้ว
อืม
เนาะ
เราไฟท์กันเนาะตอนที่เราถ่ายแล้วก็ไฟท์กันเรา
ใช่เออ น่าก็แค่
แม้กระทั่งเรื่องแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องส่วนตัวเราก็ไฟท์กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพอเรากลับมามันคือแบบ
เออ อืม
มันก็คือการเรียนรู้มันคือการการให้อภัยมันผิดพลาดกันแล้วมันก็โอเคฮะมันก็ให้อภัย
ใช่ อืม เพราะว่าผิดพลาดจะไปซ้ำเติมกันก็เท่านั้นนะครับคนเรามันต้องผิดพลาดกันทุกคนแหละ
อืม ใช่
เนาะถ้าตัวเราผิดพลาดเรายังอยากให้คนให้อภัยเลย
ถูก
เนาะก็ต้องลองนะ
อืม อืม
<laughs> ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละ
Good, but it depends on what you look and how you see.
เต้ยรู้ไหม เต้ยเป็นคนแรกเลยนะ ที่พูดว่าเต้ยไว้ใจพี่
พี่ว่าพี่โอ๊ตอะไรของแกนั่นน่ะเขามี
ผมรู้แล้วพี่
รู้หรือเปล่าว่าแกจะทำลายครอบครัวของหนึ่งเขาได้อะ
ผมรักพี่เขาไปแล้วอะ
อยากจะทำอะไรตามใจฉันหน่อยเท่านั้นแค่ต้องการทำตามใจบอกสักครั้งเธอไม่ต้องตอบ
อยู่กับปัจจุบัน
ฉันเข้าใจมันดีว่าเรา
ณตอนนี้ก็ได้
สุดท้ายก็คือเพื่อนกัน
ตรงนี้เหรอ?